แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้อยู่ในจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ คุณอาจจะมีอีโก้อยากจะบุกบันฝ่าฟันเอาชนะ โชคชะตาหรือหัวใจของใครสักคน มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยากทำตัวให้ดี หรือว่าอยากให้ทุกสิ่งนั้นมันมีอะไรที่ดีมากขึ้น คุณอาจจะหึงหวง หรือว่ามีความรู้สึกว่าคุณก็มีดีในแบบของคุณนะ คุณจะนิ่งก็ได้ คุณจะไม่แคร์ก็ได้ เพราะยังไงความรักมันก็อยู่ในมือคุณอยู่แล้ว แต่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนว่าขอให้คุณเห็นคุณค่าในเวลาและสิ่งที่มีอยู่ มันอาจจะไม่ถาวรนะคะ เพราะงั้นให้ดีต่อกันมากกว่าความแข่งขันหรือว่าอัตตาตัวตน อะไรที่อภัยได้ วางใจได้ ให้โอกาสได้ก็ขอให้ทำ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน และมันสำคัญกว่าความสำเร็จหรือว่าการคอมมิตเมนต์ด้วยซ้ำ นั่นก็คือการมีหัวใจที่ให้ความรักและความเข้าใจกันนะคะ